บรรยากาศดี อาหารอร่อย เซฟคลิปนี้ไว้ แล้วตามไปกับผมที่ร้านกะทิบ้านอาหารไทยและขนม ที่ตอนนี้เปิดโซนใหม่ ว้าวกว่าเดิม มีทั้งน้ำตกแนวตั้งที่ชุ่มฉ่ำเย็นสดชื่น เซลฟี่เก๋ๆได้เลย แล้วก็ยังมีสวนป่าร้อนชื้นที่ร่มรื่น มีลำธารฟังเสียงน้ำไหลเหมือนอยู่ในป่าธรรมชาติจริงๆ และยังมีสนามหญ้ากว้างกว่า 1 ไร่ และเครื่องเล่นสำหรับน้องๆ ไว้ให้สนุกกัน นอกจากนี้ยังเพิ่มห้องจัดเลี้ยงขนาดต่างๆ ไว้ให้บริการเพิ่มเติมอีกด้วย ห้องโซนน้ำเงินรองรับได้ 50-80 ท่าน ห้องโซนขาวรองรับได้ 50-80 ท่าน ทั้งสองห้องตกแต่งได้สวยงามสะดุดตา และยังมีอาคารกลาสเฮาส์ห้องรับรองขนาดใหญ่ที่รองรับได้ถึง 50-80 ท่าน เหมาะกับงานจัดเลี้ยงเป็นกลุ่มใหญ่ แล้วก็ยังมีห้อง VIP ที่ยังให้ความเป็นส่วนตัวถึง 3 ห้อง ห้อง VIP 1 รองรับได้ 10 ท่าน VIP 2 รองรับได้ 15 ท่าน และห้อง VIP 3 รองรับได้ถึง 30 ท่าน และที่ต้องบอกให้ทุกคนได้รู้ อาหารที่นี่รสจัดจ้านมาก สามารถเลือกน้ำยำได้ตามที่ชอบ มีทั้งน้ำยำปกติ น้ำยำปลาร้า น้ำยำกะปิ ส่วนความเผ็ดชอบแบบไหนบอกได้เลย เผ็ดน้อยพริก 5 เม็ด เผ็ดปกติพริก 10 เม็ด เผ็ดมากพริก 15 เม็ด เราได้สั่งเมนูผลไม้รวมน้ำปลาหวาน ผลไม้สดน้ำปลาหวานเข้มข้น รสชาติกำลังดี กินกับผลไม้อร่อยเพลินๆ ขนมจีนถาดหมูยอกุ้ง น้ำยำกะปิ น้ำยำรสชาติจัดจ้าน เข้มข้น ประสานกับเส้นขนมจีนและเครื่องเคียง ทานแล้วแซ่บลงตัว ยำมะม่วงแผ่นปลากรอบน้ำปลาร้า มะม่วงสดๆ เปรี้ยวจี๊ด ปลากรอบๆ น้ำปลาร้านัวๆ กินแล้วคือเข้ากันมาก ไก่ทอดงา กรอบหอมงา จิ้มกับน้ำจิ้ม อร่อยสุด ต้มแซ่บโครงแก้ว หมูชิ้นโตๆ เห็ดมาแบบแน่นๆ เปรี้ยวเผ็ดพอดีพอดี ซดน้ำได้คล่องคอ ข้าวกะทิอัญชัน signature ของที่นี่ ข้าวนุ่มสีฟ้าแกมม่วง มันกะทิ และหอมมะพร้าวคั่วที่ on top มา รสชาติลงตัวมาก กินกับอะไรก็อร่อย แล้วก็ยังมีน้ำสมุนไพรมาพร้อมกับ refill แก้วเล็กทั้งอัญชันมะนาว หวานเปรี้ยวชื่นใจ น้ำมะตูมสดชื่น ดับกระหาย น้ำตะไคร้หอมกลิ่นตะไคร้ดื่มแล้วโล่งคอ แล้วตบท้ายความอร่อยกับมื้อนี้ด้วยขนมอินทนิล เป็นขนมสมัยรัชกาลที่ 9 ที่ตัวแป้งเนียนนุ่มละลายในปาก น้ำกะทิหอมกลิ่นควันเทียน หวานกลมกล่อม ตอนนี้มีโปรซื้อ 2 แถม 1 ด้วย ร้านกะทิบ้านอาหารไทยและขนม เป็นร้านที่บรรยากาศร่มรื่น นั่งทาน joy ๆ ดื่มด่ำกับรสชาติอาหาร และบรรยากาศชิลๆ เป็นร้านที่แนะนำ บอกเลยได้ feel ธรรมชาติมาก เปิดบริการทุกวัน จันทร์ถึงพฤหัส 10 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่ม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ 10 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่ม จองโต๊ะล่วงหน้าได้ตามนี้เลย ชวนคนที่คุณรักเพื่อนๆ มาสัมผัสบรรยากาศที่ร่มรื่น อาหารอร่อย บริการก็ดี ที่ร้านกะทิบ้านอาหารไทยและขนม มาตามพิกัดที่บอกไว้ให้ได้เลย